ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมา ตาม สูตร เด่นชนเด่นกันนะครับ ทางวิดีโอของเราก็มีคำเตือนนิดหนึ่งนะครับวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางที่นำมาแบ่งปันไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดพิจารณญาณในการรับชมนะครับเราก็ไปชมกันเลยนะครับ ครับเราก็มา ตามสูตร เด่น ชนเด่นกันนะครับของงวดประจำวันที่1กรกฎาคม2564กันนะครับ ก็ ผมก็จะย้อน ให้ชม1งวดนะครับ สูตรของเรา ก็ใช้หลัก10หน้า ครั้งที่1บวก3นะครับ7บวก3ได้0ก็นับเพิ่มไป4แต้ม ก็จะได้4 5 6 7ส่วน สูตรที่นำมาชน อีกหนึ่งสูตรคือ หน่วยล่าง นับเพิ่ม1แต้ม ก็จะเป็น6 7 8 9และอีกหนึ่งสูตรที่นำมาชน10หน้าครั้งที่1คือ2 1 0 9ผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาคือ861ล่าง17นะครับ ส่วนงวดนี้ เราก็มาใช้หลัก10หน้าครั้งที่1คือเลข4บวก3ก็จะได้7นับเพิ่ม4แต้มก็จะได้1 2 3 4ส่วนหน่วยล่างคือเลข7นับเพิ่ม1แต้มก็จะได้8 9 0 1ส่วนเลขที่นำมาชน สูตรที่3คือ10หน้าครั้งที่1ก็ คือ5 4 3 2อันนี้ไม่ได้นับเดินหน้านะครับนับถอยหลัง งวดนี้เราก็มารอ ว่าสูตรนี้ยังจะพากันแม่นเหมือนงวดที่ผ่านมาไหม ท่านผู้ชมที่เข้ามาชม ท่านใดว่างท่านก็ อยากจะทำย้อนหลังท่านก็เอาสูตรนี้ไปทำย้อนหลังดูนะครับว่ามันถูก มากี่งวด และงวดนี้ งวดที่เราจะเอานี้มันจะแม่นเหมือน ทำย้อนหลังไหม ก็สุดแท้แต่ดวงเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับงวดนี้สำหรับเลขที่ผมชอบ ส่วนตัวนะครับเลขที่ผมชอบส่วนตัว คือ38 39 94 04 37 97อันนี้เป็นเลขชอบส่วนตัวเท่านั้นนะครับพี่น้อง ส่วนท่านผู้ชมท่านชอบตัวไหนก็ จับไปใช้กันดูนะครับ ท้ายนี้ทางช่องของเราก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงท่านที่เข้ามารับชมทางช่องของเราก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ